Infinix Note 30 รุ่นนี้เป็นรุ่น สี่จี นะครับ และตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นหรือว่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่งด้วยนะครับสำหรับ สองร้อยห้าสิบหก กิก คือผมบอกได้คำเดียวว่าในงบไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ คือสเปคมันสุด มันแบบมันสุดมากๆนะครับ ทั้งหน้าจอ ซี พี ยู ระบบชาร์จเร็วนะครับ งานดีไซน์นะครับผมเหมือนรุ่น ห้าจี เลยนะครับ หน้าตาแบบคล้ายกันเลยเหมือนเหมือนกันเลยอะ่ะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีเช่นเดียวกันนะครับ
เนี่ยดูดิ feeling เหมือนแบบเป็นเม็ดทรายนะครับ มีความเป็น glitter นะครับ ในส่วนของ ฝาหลังนะ คือมันก็เหมาะสำหรับผู้หญิงอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความดุดันนะครับ แนะนำให้ซื้อสีดำเนาะ
คือจุดเด่นของเขาเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ความกว้างของหน้าจอนะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความเร็วในการ touch screen สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ touch ปุ๊บไปปั๊บเลยนะครับ ติดนิ้วมากๆ มีโหมดถนอมสายตามาด้วยนะครับ Eye Care นั่นเองนะ ช่วยลดแสงสีฟ้าไป เวลาเล่นเกมไปเนี่ยตาเราจะได้ไม่ล้านั่นเองนะครับ คืออยากให้ลองใช้จริงๆนะครับ ราคาแบบ หกพัน บาทอะ touch screen ได้แบบเนี้ย
เนี่ยเวลาเราปัดไปปัดมาใช่ปะดูดิ มันลื่นติดนิ้วมากๆนะครับผม ที่การตั้งค่าการแสดงผลและความสว่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนี่ครับ อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ เขาก็จะขึ้นบอกเลยนะครับว่า โอเค เราจะสามารถตั้งค่าให้เขา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ หรือว่าจะให้เขาปรับอัตโนมัติก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ผมอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีแสงจ้าพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีแดดมากนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับผม คือความสว่างของหน้าจอเนี่ยโอเคเลยเห็นปะ นี่
สำหรับจอ ไอ พี เอส นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะครับ สู้แสงได้พอสมควรเลย ถ้าใครอยากได้หน้าจอแบบแสงสว่างแบบพันนิตขึ้นเนี่ยก็ flagship นะครับ ถึงจะได้ ลำโพงนะครับ เหมือนที่ผมรีวิวตัว ห้าจี เลยนะ
นี่ครับ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีลำโพงออกอยู่ที่ข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เห็นตรงนี้ปะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผม เราก็จะมีเสียงออกตรงนี้ช่วยอีกหนึ่งทางนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยก็ลองฟังดู
คือมือถือนะครับถึงจะราคาแพงขนาดไหนเนี่ยลำโพงเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบคุณภาพดีขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือลำโพงที่เขาจูน by JBL เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ให้เสียงดังระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีมิติเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับ ตัวนี้มาพร้อม Android สิบสาม แล้วนะครับนะก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆของ Android สิบสาม เนี่ยเข้ามาในรุ่นนี้ด้วย เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่ด้านข้างเนี่ยก็จะใส่สแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ มีการสแกนใบหน้าด้วยกล้องหน้ามาให้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็สแกนลายนิ้วมือดีกว่า Performance นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกม ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยจากที่ลองใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ลื่นไหลจริงๆนะครับ คือมันรวดเร็วทันใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใส่ ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า มานะครับ เฮ้ย Helio จี เก้าสิบเก้า ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ห้าพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ บน TikTok น่าจะประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อบน TikTok ได้เนี่ย มันมี Official อยู่นะ ราคาถูกกว่าบน Shopee Lazada นอกจาก Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ที่ สามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมได้อย่างดีแล้วเนี่ยตัวแรมนะครับให้มาถึงแปดกิกะไบต์เลยนะครับแล้วก็สามารถเปิดเพิ่มได้อีกแปดกิกะไบต์ด้วยนะครับรวมกันเป็นสิบหกกิกนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปเปิดนะครับคือมันมันคือการตลาดนะทุกคนเปิดแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เครื่องมันลื่นขึ้นเท่าไหร่นะครับมันมันกระตุกด้วยซ้ำบางครั้งอะคือด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาให้ความแรงมาอย่างแบบสายฟ้าขนาดนี้นะครับในงบ ห้าพัน บาทนะทุกคนเท่าที่ผมทราบมาตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่สองรุ่นนะครับที่ได้ Helio จี เก้าสิบเก้า มานะครับในช่วงราคาประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะครับผมมันมีอยู่นะครับ Poco เอ็ม ห้า อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้ Helio จี เก้าสิบเก้า มานะครับแต่ว่าก็สเปคแตกต่างกันนะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับถือว่าโคตรคุ้มคุ้มจริงๆนะครับเพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะใช้งานทั่วไปได้ลื่นแล้วเนี่ยยังเล่นเกมได้ดีด้วยนะครับน่าจะเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าเขาสามารถคือหมายถึงว่าตระกูล G นะครับเพราะว่ามันสุดแล้วไง จี เก้าสิบเก้า อ่ะสามารถรันอะไรดีรัน Genshin Impact ได้นะครับเล่นเกม Genshin Impact ได้ลื่นเลยนะครับถือว่าโคตรคุ้มแล้วนะครับในมือถือราคาไม่ ห้าพัน ต้นๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ตัวเครื่องนะครับผมเขา co กับเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้ว อาร์ โอ วี เนี่ยมันเป็นอะไรที่บางทีเนี่ยมือถือราคาประมาณ สี่พัน บาทเนี่ยไม่เกิน สี่พัน บาทก็รัน อาร์ โอ วี ได้ลื่นไหลแล้วนะครับ หกสิบ frame rate แบบนิ่งๆเลยนะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับที่แรงขนาดที่เล่น Genshin ได้เนี่ยตัวนี้มันจะต้องแบบเล่นได้ดีแน่นอนนะครับคือมันลื่นนะครับ หกสิบ frame rate ได้เลยนะครับใช้ใช้เอาเล่น อาร์ โอ วี ได้เลยนะครับดีมากๆและที่สำคัญนะครับพ่วงไปถึงในเรื่องของการเล่นเกมก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะให้การชาร์จการชาร์จสายตรงนี้นะปึ๊บชาร์จเข้าไป แล้ว เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเพื่อให้มันบายพาส จากสายเนี่ยเข้าไปที่เมนบอร์ดได้เลยนะครับโดยไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่นะครับทำให้ ลดอุณหภูมิความร้อนลงไปได้สูงสุดถึง เจ็ด องศาเลยนะครับเมื่อเราเล่นเป็นเวลานานนะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยมันหายากนะกับมือถือแบบ rate เนี้ยคือเขาคิดมาดีเลยนะครับผมสำหรับตัวโน้ตในปีนี้นะครับ
โอเค นี่คือเกม พับจี นะครับ เดี๋ยวคือตั้งใจว่าจะเข้ามา test gyroscope นะครับ มาดูกราฟิกของเกมนี้ซะก่อน โอเค ปรับได้สูงสุดที่ Ultra นะครับผม ส่วนกราฟิกนี้ก็สมดุลได้อยู่นะครับ ผมเปิด gyroscope แล้ว ทีนี้มาลองดู โอเค นี่คือผมเปิด gyro แล้วนะทุกคน อ่า กราฟิกนะครับ น่าจะประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส เนาะ ปรับได้สุดแค่นี้นะครับผม จี เก้าเก้า นี่ เฮ้ย ดูนะ นี่ อันนี้ อันนี้คือตรงไหม ผู้คุณ ผู้คุณที่ใช้ gyro นะ ชอบถามกันมาครับว่ารุ่นไหนใช้ gyro ได้บ้าง เป็นไง ดึบ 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 ไง delay ปะ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นระดับฮาร์ดแวร์หรือเปล่า หรือว่าซอฟต์แวร์ แต่ว่ามันดูตรงอยู่นะ หรือว่ามัน delay ปะ ยังไง คิดว่าไง ดึบ ดึบ ก็ดูตรงนะครับ เหมือนว่าจะไม่ delay เท่าไหร่นะ หรือว่า delay วะ ไม่รู้นะ ลองดูกันเอาเอง ปกติเวลาเราเปิดเครื่องมา อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ สามสิบ ปลายๆนะครับ แต่ว่าพอดีผมไม่ได้ test นะครับ ก่อนหน้านี้ อ่ะอันนี้คือส่วนที่ร้อนที่สุดแล้วนะ ไม่เกิน สามสิบเจ็ด องศานะครับ ด้วยการบายพาส อันนี้ผมเล่นไปพักหนึ่งนะครับ เออ สามสิบ สามสิบหกองศาเชี่ยวมันโคตรอุ่นอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มันมันไม่ร้อนเลย ทุกคนดูดิ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อันนี้คือฆ่าตายเรียบนะครับ งบ ห้าพัน ต้นๆเนี่ยไม่มีรุ่นไหนสู้ได้แน่นอนก็คือชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ใส่มาให้ในรุ่นนี้นะครับ คือเป็นมือถือที่น่าจะชาร์จเร็วที่สุดแล้วนะครับในช่วง ห้าพัน ต้นๆนะ บวกกับแบตเตอรี่ที่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานติดต่อกันทั้งวันแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับการเล่นเกมนะ ถ้าเล่นเกมเนี่ยคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแบตมันจะลดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตหมดก็ชาร์จเลยนะครับ ชาร์จเร็วทันใจแน่นอน ทีนี้ส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ gaming phone แบบอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่ดูสวยขนาดนี้นะครับ หน้าจอที่สวยนะครับ สีสวยสดนะครับ หน้าจอใหญ่แล้วก็หน้าจอลื่นขนาดนี้เนี่ย และแถมมาด้วยกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วต้องบอกว่าเป็นกล้องที่ถ่ายออกมาได้สวยมากๆนะครับ คืองบ ห้าพัน เนี่ย แล้วถ่ายออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาทุกเม็ดทุกเงินที่คุณจ่ายไปแน่นอน อันนี้คือเหมือนพูดว่ามันอวยจริงๆนะ แต่ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าผมพูดถึง Poco เอ็ม ห้า อะไรเงี้ย ถึงจะ ซี พี ยู รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ แรม ไม่สู้ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะตัวนั้นเนี่ยให้มาแค่ หก กิกะไบต์นะครับ ตัวระบบชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ก็กินขาดเหมือนกันนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ก็กินขาดอีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบกับตัวนั้นก็ไม่ถูกอีกอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะ งบแบบ หกพัน บาทเนี่ย ห้าพันห้าร้อย เนี่ย ตัวนี้ตึงสุดแล้วนะครับ ในเวลานี้ พูดเลยเป็นเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องกล้องก่อนนะครับ
การใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยของเรื่องกล้องก็ถือว่าให้มาเยอะนะครับ นี่โหมดภาพยนตร์ โหมดวิดีโอนะครับเขาก็ถ่ายได้สูงสุดที่ สอง เค สามสิบ เอฟ พี เอส เห็นปะถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยก็นี่ก็ได้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้เพียงพอแล้ว เวลาเราถ่ายโหมด เอ ไอ นะครับเขาก็จะสามารถถ่ายได้ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการความคมชัดนี่เลย หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กดซะ มีโหมด Beauty นะครับ โหมดถ่ายภาพบุคคล โหมดกลางคืนนะครับมาให้ ครบๆเลยนะครับ สามารถปัดเลื่อนขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ แล้วก็ดูโหมดต่างๆเพิ่มเติมนะครับผม
มันโฟกัสไวนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู แรง process ภาพออกมาได้ดีนะครับ เก็บแสง เก็บสี เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ในงบนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วนะครับ สรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับ Infinix Note สามสิบ รุ่น สี่จี นะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากๆสำหรับดีไซน์ที่เขาจัดมาให้ หน้าจอที่เขาจัดมาให้นะครับ หน่วยประมวลผล การ performance ต่างๆนะครับ เรื่องกล้อง เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย ให้มาครอบคลุมหมดทุกอย่างนะครับ ในงบ ห้าพัน บาทนะครับผม <laughs> ส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าคุ้มกว่ารุ่น ห้าจี ด้วย มันคุ้มกว่ารุ่น ห้าจี อ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วราคารุ่นตัว ห้าจี เนี่ย มัน มันจะชนกับตัว Zero สองศูนย์สองสาม นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันโหดมากๆนะครับ แล้วก็หาของยากแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเลยรู้สึกว่าราคาประมาณ ห้าพัน ต้นๆเนี่ย Note สามสิบ สี่G เนี่ยมันแบบมันสุดจริงๆนะครับ สเปคเนี่ยลองไปหาในตลาดได้เลยตอนนี้ไม่มีใครให้มาแบบโหดได้ขนาดนี้แล้วนะครับ จะเรียกว่าอวยก็อวยก็ได้นะครับ เพราะว่าของมันดีจริงนะครับ แล้วก็เรื่องของการรับประกันนะครับ มีคนมารับถึงบ้านนะครับ แล้วก็ซ่อมแล้วเนี่ยก็ส่งกลับมาคืนให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของ ยู ไอ User Interface ต่างๆนะครับ เรื่อง ROM เริมอะไรเนี่ย ก็สามารถทำงานได้ลื่นไหลนะครับ ผมรู้สึกสบายใจ ถ้าเกิดว่าจะซื้อมือถือสักรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องแรกให้ลูกใช้ หรือว่าจะเอาไปให้พ่อแม่ใช้นะครับ มันเร็วแรงแล้วก็ลื่นไหลนะครับ ถ่ายรูปสวยนะครับ หน้าจอคมชัดนะ เหมาะกับผู้ใหญ่มากๆด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของรุ่นนี้ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมนะราคาอย่างที่บอกไปนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บนร้านค้าออนไลน์นะครับ ทางแอปส้มแอปฟ้านะครับ แล้วก็บนแอปดำด้วยนะครับ แอปดำเนี่ยราคาจะถูกที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ ห้าพันสามร้อย กว่าบาทนะครับผม ลองเข้าไปดูได้นะ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโออีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มารอดูว่ารีวิวหน้าจะมีรุ่นไหนบ้าง จะบอกว่ารีวิวรุ่นหน้านะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เอาจริงมันแบบ มันสวยนะครับ แล้วก็โคกับเกมอะไรสักเกมหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย